สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับในเกม Happy Pot หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับคือตอนเนี้ยทางทีมงานได้อัปเดต patch ใหม่เนาะแล้วก็มีไอเทมใหม่ๆมาให้เราได้เลือกใช้เลือกเล่นเลือกคัดสรรกันนะครับก็ ต้องบอกว่าถูกใจกับคนที่โดนกระทำอย่างเราที่โดนวางยาบ่อยบ่อยมากจนแบบว่ากลับไปแก้แค้นไม่ได้ก็คือระบบนี้นะครับคือถ้าใครมาวางยาแล้วเนี่ยเราสามารถกด ที่รายชื่อตรงที่เขาวางยาเราไปที่หน้าเขาได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาแนะนำไอเทมชิ้นหนึ่งบอกเลยว่าเด็ดเด็ดมาก นั่นก็คือไข่งูปีศาจนั่นเองไข่งูปีศาจ ปีศาจไข่งูสิเลือกไข่งูปีศาจละกันเนาะ ไข่งูปีศาจเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่20เอ้ยไม่ใช่20 80เพชรนะครับโดยคุณสมบัติของไข่งูตัวเนี้ยคือจะทำให้หมูที่ฟาร์มของเพื่อนที่เราเลือกเนี่ย โดนงูฉกนะครับแล้วก็ตายทันทีเลยโดยที่จะบอกว่ามันดีมากเพราะหมูอมตะก็อย่าคิดว่าจะรอดหมูอมตะก็คือตายเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าไข่งูปีศาจใช้ยังไงนะครับเนี่ยเราก็กดซื้อไปก่อนเลยไข่งูปีศาจ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บสมมติว่าเราโดนเพื่อนวางยาอ้อย เราแบบอยากแก้แค้นอยากแก้แค้นมากเราก็กดมาที่หน้าเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราลองกับ ID ไก่แล้วเนาะ ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการอัปเดตครั้งนี้มันมีการอัปเดตหมูใหม่มีการอัปเดต หมูแปลกๆหมูใหม่ๆหมูหายากแล้วก็มีการเพิ่มบล็อกเกลือนะครับเข้ามาให้เรา ได้ทำกิจกรรมกันด้วยยังไงก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บเรากดที่รูปตรงนี้นะครับตรงที่รูปหัวปีศาจเนี่ยมันก็เหมือนกับการวางยาเลยแต่ว่ามันจะมีไอเทมเพิ่มมาก็คือเป็น ไข่งูนะครับให้เรากดเลือกใช้ปุ๊บ มันก็จะเป็นไอคอนรูปไข่งูขึ้นมานะครับอันเนี้ยเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะ ฉกตัวไหนเดี๋ยวเราจะลองฉกหมูตัวนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปรอสักครู่หนึ่งนะครับมันจะมีแอนิเมชันขึ้นมาเป็นแอนิเมชันงูฉกหมูนะครับแล้วหมูตัวนั้นก็จะตายทันทีเลยโดยอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็สามารถใช้กับ หมูที่เป็นอมตะได้ด้วยอย่างหมูปักอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับส่วนวิธีการแก้ถ้าโดนงูฉกไปแล้วทำไงก็มีทางเดียวเลยครับคือใช้น้ำยาชุบชีวิตขึ้นมานะครับถึงจะสามารถชุบชีวิตหมูตัวนั้นขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราวางยาถ่ายทำภารกิจก่อนเนาะอันนี้ ID ฟาร์มไก่เราเนาะอย่าซีเรียส โอเค เสร็จแล้วนะครับ ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับมันมีกิจกรรมของการตามล่าหมู เขาเรียกว่าอะไรนะ หมูอียิปต์นะครับก็ต้องสะสมหมูแมวส้มนะครับ3ตัวนะครับถึงจะสามารถมาแลกหมูอียิปต์ได้ก็อย่าลืมไปตามหาหมูแมวส้มแล้วทำกันนะครับแล้วก็สำหรับฟาร์มไก่เราเนี่ยเรามีการแจกหมูพิเศษด้วยนะครับไม่ใช่แค่หมูแม่พันธุ์สีม่วงอย่างเดียวนะเรามีหมูกรอบทองแจกด้วยล่าสุดเราเดี๋ยวจะส่งหมูปักเป้าเข้าไปยังไงก็อย่าลืมอ่านกติกาใต้ description ข้างล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ